สวัสดีครับทุกคนผมเจวรปัฐนะครับวันนี้มาติดตามเรื่องราวของฟุตบอลไทยกันต่อก็คงจะเริ่มที่การท่าเรือครับเมื่อวานสโมสรประกาศปิดดีลสุดท้ายเรียบร้อยตามที่อเล็กซานเดรกามาต้องการก็คือตำแหน่งมิดฟิลด์ริมเส้นนั่นก็คือลูคัสคอสตาดาซิลวาดาวเตะบราซิลในวัย 31 ปีซึ่งเดี๋ยวจะมาตรวจร่างกายแล้วก็เซ็นสัญญาวันที่ 3 สิงหาคมนี้คราวนี้ถ้าเกิดดูจากโปรไฟล์เนี่ยนะครับก็เป็นนักเตะพเนจรคนหนึ่งหลังจากที่เริ่มต้นเป็นเยาวชนกับโบตาโฟโกจากนั้นก็ไหลไปเรื่อยนะครับกับทีมในบราซิลแต่ไม่สามารถก้าวขึ้นไปค้าแข้งในระดับซีเรียอาได้สูงสุดก็คือซีเรียบีกับชาเปโคเอนเซ่แต่อยู่ในชุดแชมป์ลีกนะครับเมื่อปี 2020 รวมถึงเรโมในซีเรียบีที่เคยช่วยทีมคว้าแชมป์บอลถ้วยมาครองโดยก่อนมาท่าเรือเนี่ยเขาอยู่กับโวตาเรดอนดาทีมในซีเรียบีก็เป็นกลุ่มโซนท้ายตารางที่กำลังดิ้นรนหนีการตกชั้นอยู่ในตอนนี้ก็ผลงานถ้าวัดในปี 2025 นี้นะครับลงไปแล้วเนี่ย 17 นัดแต่ก็ไม่ใช่ตัวหลักนะครับเพราะมีเวลาลงเล่นรวมกันเพียงแค่609 นาทีคือไม่มีเกมไหนเลยที่อยู่ครบ 90 นาทีโดยยิงไปเพียงแค่ลูกเดียวในช่วงที่ผ่านมาฉะนั้นจากผลงานแล้วก็โปรไฟล์เนี่ยถ้าเกิดเราพูดกันตามตรงกาม่ามีเวลามากกว่านี้ยังไงก็ไม่น่าจะปิดเดียวกับตัวนี้แน่นอนเพียงแต่ว่าจะมาหาในโควต้าฉุกเฉินและงบประมาณในการเสริมตัวมันไม่เกิน 10,000 ดอลลาร์หรือว่า 300,000 กว่าบาทเอาจริงก็หาของดียากนะครับเพราะว่าหลายคนก็มีสังกัดกันหมดแล้วผมเลยคิดว่าตัวนี้ยังไม่น่าเป็นเป้าหมายในการที่จะลงตัวจริงของกาม่าในช่วงแรกน่าจะเป็นตัวเลือกตัวที่ 6 ตัวที่ 7 มากกว่าเพราะว่าโครงหลักๆเนี่ยเขาก็ได้ตัวเล่นหมดแล้วนะครับในการไปทดสอบทีมที่อินโดนีเซียในการคว้าแชมป์เปียร่าเพรสิเดนต์ผมว่าตรงนั้นเนี่ยคือเข้าข่ายตัวหลักหมดแล้วนะครับอย่างในการอุ่นเครื่องล่าสุดที่ถล่มจันทบุรีไป 5-1 เนี่ยเกมรุกข้างบนมันค่อนข้างชัดบดินทร์ผาลาก็ยังคงอยู่ 2 กองหน้าอย่างบรายานเปเรียก็ยิงแฮตทริกได้รวมถึงมาทิอุสปาโต้ก็ยิงได้เหมือนกันอันนี้คือคู่หน้าตัวจริงแน่หรือว่าจะเล่นตัวใดตัวหนึ่ง2คนนี้ก็สลับกันเล่นอย่างสบายๆและข้างหลังก็มี playmaker เป็นกาก้าเมนเดสมิดฟิลด์ตัวรับก็เป็นโนบรุชิบุระและก็กองหลังเนี่ยเป็นเรบินสุรากาคือทั้งหมดเนี่ยมันก็ครบ 5 ตัวพอดีและผมคิดว่าเป็นการเสริมให้เต็มโควต้าซึ่งอาจจะไม่ได้มีสัญญาในระยะยาวมากมายถ้าฟอร์มดีก็ถือว่าเซอร์ไพรส์แต่ตอนนี้ต้องเรียกความฟิตก่อนคือถามว่าถ้าเป็นความหวังในอารมณ์ไหนเนี่ยก็ให้ย้อนไปตอนที่อเล็กซานเดรียกามาคุมลำพูนล่าสุดเนี่ยแหละครับกับการเซ็นนักเตะเป็นบราซิลในเกรดที่ไม่ได้สูงมากนักไม่ว่าจะเป็นเจฟเฟอร์สันแอสซิสจูเนียร์บาติสตาหรือแม้แต่ฟาบิโอที่มาในช่วงเลก 2 จากลีกรองของซาอุคือถ้าเกิดผมว่าใช้ภาษาให้เข้าใจง่ายๆเนี่ยเขาเรียกว่าเอามาเขย่งราคาเพราะว่าด้วยเกรดเนี่ยถ้าเกิดมีเวลามากกว่านี้อเล็กซานเดรียกามาไม่มองแน่ยิ่งมาอยู่กับทีมเบอร์ใหญ่อย่างการท่าเรือถ้ากาม่ามาเร็วกว่านี้มีเวลาในการคัดสรรมากกว่านี้ผมยังเชื่อลึกๆว่าจะได้ตัวที่ดีกว่าและยังคิดว่าถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงเลก 2 กับการปรับต่างชาติตัวที่เสี่ยงและอยู่ในข่ายที่จะถูกเปลี่ยนก็คือลูคัสนี่แหละครับเพียงแต่ว่าความเก่งของกาม่าในการเป็นคนบ้านเดียวกันน่าจะทำให้ลูคัสเค้นศักยภาพของตัวเองออกมาได้เร็วขึ้นแต่ช่วง 2-3 เกมแรกเนี่ยผมว่าลงสนามได้เป็นสำรองก็ถือว่าเซอร์ไพรส์และผมคิดว่าด้วยตัวผู้เล่นที่มาก่อนหน้านี้ถ้าไม่มีใครเจ็บซะก่อนก็ยากจริงๆที่ลูคัสจะสอดแทรกขึ้นไปคราวนี้มาคุยหนึ่ง option ดีกว่าของสิงห์เจ้าท่าหลังการขาดหายไปของเควินดีโรมรัมจริงๆแบ็กซ้ายเนี่ยมันก็มีตัวที่เล่นได้นะครับอย่างเกมอุ่นกับจันทบุรี ชัยวัฒน์บุราณก็ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเรื่องการปรับตัวไม่ได้ยากเลยเพราะว่ากาม่าเคยทำงานกับชัยวัฒน์อยู่แล้วเพียงแต่ว่าคุณภาพที่กาม่าต้องการในวันนี้ชัยวัฒน์จะสามารถไปถึงจุดนั้นได้หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นการประเมินของโค้ชแต่ครึ่งหลังเนี่ยก็มีการทดลองเอาอาสนาวีมังกุลัมแบ็คขวาอินโดที่เล่นแบ็คซ้ายได้ไปเล่นดูเพื่อแข่งขันในการเบียดแย่งตัวจริงคืออาสนาวีเองเนี่ยเล่นได้อยู่แล้วนะครับทั้งซ้ายและขวาไม่ว่าจะเป็นทีมชาติอินโดช่วงหนึ่งหรือว่าแต่กับการท่าเรือในฤดูกาลที่ผ่านมาและแบ็คขวาเนี่ยก็เป็นสุบนันท์บุรีรัตน์เป็นตัวยืนเอาเป็นว่าในช่วงครึ่งหลังเนี่ยมันก็มีช็อตที่ตัดบอลสวยๆของอาสนาวีซึ่งจริงเนี่ยก็เป็นจุดเด่นของเขาอยู่แล้วเพียงแต่ในเชิงรายละเอียดเกมเนี่ยก็ต้องไปประเมินว่าจันทบุรีเอาจริงเอาจังกับเรื่องของการทดลองทีมแบบไหนหรือว่าจะเน้นทดลองผู้เล่นในบางแผนบางช่วงเวลามากกว่าบางทีอุ่นเครื่องเนี่ยมันก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้แม้ว่าจะเข้าสู่ช่วงท้ายก่อนจะเปิดฤดูกาลเพราะในแง่ความจริงเนี่ยไม่มีทีมไหนทดลองแบบเต็มระบบแน่นอนถ้าไม่ได้เป็นการอุ่นเครื่องแบบปิดคราวนี้ถ้าเกิดถามว่าในคุณภาพที่เควินเคยทำไว้เป็นช่องโหว่ที่กาม่ากังวลไหมผมเชื่อว่าถ้าอยู่มันดีกว่าแน่นอนแต่ในเมื่อตอนนี้ไม่มีแล้วเนี่ยก็ต้องพยายามมาพูดคุยกันว่าจะปล่อยให้มันเกิดสถานการณ์ที่วันหนึ่งไม่ว่าแบ็กซ้ายแบ็กขวาจะเจ็บเนี่ยตัวทดแทนมันจะไม่พอเลยกลายเป็นว่าพวกเขาเนี่ยก็พยายามเดินเกมจะหาแบ็กซ้ายที่เป็นนักเตะไทยมาเป็นตัว spare ไว้เหมือนกันหรือไม่อย่างนั้นก็ต้องเอาคุณภาพที่ใกล้เคียงกับชัยวัฒน์ในการเอามาเบียดแย่งตัวจริงถ้าเกิด list ดูนะครับคิดแบบเร็วๆเนี่ยเอาคนที่กาม่าเคยทำงานด้วยนั่นคือโจทย์ที่ผมอ่านใจไม่ได้ยากเพียงแต่ว่าจะไปเอามันได้หรือเปล่าเท่านั้นเองหนึ่งในนั้นคงหนีไม่พ้นสุริยาสิงห์มุ้ยนะครับที่เคยอยู่ด้วยทั้งเชียงรายรวมถึงล่าสุดกับลำพูนในช่วงเลข2ฤดูกาลที่ผ่านมาเอาจริงผมว่าเป็นตัวเลือกเบอร์แรกๆในใจของกาม่าแน่นะครับถ้าสามารถเคลียร์ทุกอย่างลงตัวได้แต่เท่าที่ทราบมาเนี่ยเหมือนสัญญาก็เหลืออีกหลายปีเหมือนกันเช่นเดียวกับลำพูนตอนนี้ก็ไม่ได้มีแผนที่จะปล่อยเว้นแต่ว่าจะได้ค่าตัวในระดับที่ปฏิเสธไม่ได้จริงๆและลำพูนเองก็ต้องอ่านเกมด้วยเนื่องจากว่าถ้าเกิดสุริยาไปเขาจะเหลือแบ็คให้ใช้งานคนเดียวนั่นคือวิทยามูลวงแม้อาลีซิโซโก้เนี่ยจะสามารถถ่ายมาเล่นแบ็คซ้ายได้แต่สภาพร่างกายตอนนี้อยู่ในช่วงของการพักฟื้นและก็เรียกความฟิตกลับมาซึ่งผมคิดว่าด้วยวัยยืนเป็นเซนเตอร์แบ็กน่าจะดีกว่าฉะนั้นเคสนี้ก็ไม่ง่ายแต่ไม่ใช่ว่าจะจบไม่ได้ส่วนคนต่อมาก็คือกิติพงษ์แสงสนิทนะครับคนนี้ก็เคยเล่นกับกาม่าสมัยที่คุมอยู่23ทีมชาติไทยเอาจริงในเคสของแซมเนี่ยก็น่าจะเหตุการณ์คล้ายๆกับลำพูนก็คือถูกมองว่าเป็นตัวหลักของชลบุรีในยุคของโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นเพราะว่าดูส่งไม่แน่นะครับเจฟสันทาบินัสที่ดึงตัวมาจากบุรีรัมย์เนี่ยอาจจะถูกจับไปเล่นเซนเตอร์มากกว่าเพราะว่าเอาจริงๆกองหลังที่เซตบอลดีก็ฝากความหวังที่ฮอเก้ฟิลิเป้ไม่ได้เนื่องจากมันไม่ใช่สไตล์ของเขาแต่สมมติเรื่องเดิมครับถ้ามีค่าตัวให้กับชลบุรีผมว่าเคสนี้น่าสนใจเกิดชลบุรีอยากขายขึ้นมาในราคาที่เหมาะสมแล้วการท่าเรือยอมแบ็กซ้ายนอกจากทาบินัสแล้วเนี่ยก็ยังมีฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์ที่ฤดูกาลนี้ก็เหลือเวลาในการกู้ชื่อกลับมาไม่มากเพราะว่าฝีเท้าในช่วงปี2ปีที่ผ่านมาก็ drop ไปเยอะถ้าเกิดโค้ชโจประเมินว่าปล่อยได้ ตัวเลขที่ได้มาจากการขายเควินดิโรมรำประมาณสัก3ล้านถึง5ล้านก็อาจจะเป็นดีลเซอร์ไพรส์ส่วนคนอื่นๆนะครับราชบุรีตอนแรกเนี่ยเหมือนจะนิ่งแล้วสำหรับแบ็กซ้ายเพราะว่ามีตัวเลือกเกินกว่าที่จะใช้งานคือ2คนเนี่ยกิติศักดิ์เจอุดมก็ต่อสัญญาแล้วอาภิสิทธิ์โสรดาก็ได้ตัวมาจาก BG ถาวรรวมถึงซิดเคลด้วยที่ตอนแรกเนี่ยจะมีการยกเลิกสัญญากันไปมาคุยกันเสร็จน่าจะได้ไปต่อแต่อาจจะมีการลดค่าเหนื่อยหรือว่าเจรจาเพื่อความเหมาะสมแฟร์กันทั้ง2ฝ่ายไม่ว่าจะเป็นนักบอลและก็สโมสรเนื่องจากด้วยฝีเท้าถ้าประเมินในมุมที่เล่นได้โปรไฟล์เป็นนักเตะที่น่าสนใจแต่ผมดูจากภาพการซ้อมต้องเริ่มต้นจากการลดน้ำหนักและก็เรียกความฟิตด่วนซึ่งตอนนี้เจ้าตัวยังมีอาการบาดเจ็บน่องอยู่เอาจริงก็ไม่ได้หายกันง่ายๆนะครับเพียงแค่ราชันมังกรเนี่ยประเมินว่า4ถ้วยที่พวกเขาต้องแข่งเนี่ยตัวริมเส้นมันมีความจำเป็นมากฉะนั้นตอนแรกกะว่าจะเอาเหลือดีกว่าขาดแต่ว่าณตอนนี้พอมี2คนแบบพอดิบพอดียังไม่น่าเป็นไปได้ที่จะปล่อยใครออกไปส่วนตัวเลือกอื่นๆที่เหลือนะครับถ้ากาม่าอยากจบจริงๆเนี่ยผมว่าไปเอาน้องพลธนิสรไพบูลย์กิจเจริญที่ฤดูกาลก่อนเนี่ยบุรีรัมย์ปล่อยให้กับนครราชสีมายืมไปใช้งานก็ได้เพราะว่าลงเล่นแบบต่อเนื่องเลยแม้ว่าตอนนี้จะถูกเรียกกลับไปซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของบุรีรัมย์แต่ถ้าเกิดดูจากสายตาแล้วเนี่ยโอกาสที่จะขึ้นไปเล่นมันก็ยากมากๆนะครับเพราะว่าวิงแบ็กซ้ายเนี่ยมีทั้งเชนแพทตินามาศศลักษณ์ไหประโคนและก็ธีราทรบุญมาทันที่ในช่วง pre-season เนี่ยก็เห็นขยับไปเล่นอยู่เหมือนกันเอาจริงคุยตรงเนี้ยผมว่าจบไม่ยากเลยนะครับเพียงแค่ว่ามันจะมีเงื่อนไขรายละเอียดพอสมควรที่บุรีรัมย์จะปล่อยไปให้ทีมใดทีมหนึ่งเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่เรื่องเงินแต่เด็กของเขาต้องได้เล่นตามเกณฑ์ที่สโมสรอยากให้เป็นก็คือด้วยวัยของธนิสรเนี่ยควรจะเล่นตัวหลักได้แล้วและผมทราบมาเนี่ยเหมือนปราสาทสายฟ้าเขามีเกณฑ์ด้วยนะครับว่าถ้าเกิดว่าส่งนักบอลของเขาลงสนามได้ครบตามกำหนดที่สัญญากันไว้เนี่ยบางทีก็จะไม่ต้องจ่ายค่ายืมแต่ถ้าเกิดไม่ถึงเนี่ยต้องมีการจ่ายเพิ่มตรงนี้ก็อยู่ที่การตัดสินใจว่าเอามาแล้วเนี่ยต้องแข่งกับทางชัยวัฒน์ซึ่งความรู้ใจของกาม่าเนี่ยชัยวัฒน์จะดูได้เปรียบกว่าแต่ฟุตบอลเนี่ยก็วัดกันที่การซ้อมในสนามแล้วก็เกมการแข่งขันเพียงแต่ว่าช่วงเวลาที่เหลือเนี่ยมันอาจจะไม่มีเวลาในการทดสอบอะไรมากมายนะครับมันเป็นโค้งสุดท้ายจริงๆที่ท่าเรือเนี่ยก็ควรจะมี11ตัวจริงที่ต้องการพร้อมกับตัวสำรองที่จะพร้อมหยอดใช้งานเพื่อเปลี่ยนเกมส่วนที่เยอะจริงๆแล้วอาจจะคุยได้นั่นก็คือ BG ปทุมนะครับเพราะว่าตอนนี้ไล่มาอย่างแบ็กซ้ายแม้ว่าจะโยกสัญชัยนนทศิลาไปเล่นวิงขวาจริงๆแต่ตำแหน่งนี้ก็ยังมีเยอะอยู่นะครับวรินทร์จำนงวัฒน์อิรฟานดอเลาะไหนจะชานนท์ธรรมานี่ก็นับ3แล้วรวมถึงพุทธวงศ์สังวิไลดาวเตะสบลาวและในอุ่นเครื่องเนี่ยดันใช้เอกนิษฐ์ปัญญาเป็นตัวหลักซะด้วยคือถ้าเกิดพูดในแง่ของปริมาณผู้เล่นตำแหน่งนี้ BG มีโอกาสจะผ่องถ่ายตัวออกไปมากที่สุดถึงแม้ว่าจะเล่น5ถ้วยก็ตามและผมเชื่อลึกๆนะครับว่าการท่าเรือจะได้แบ็กซ้ายมาเพิ่มอีกคนหนึ่งก่อนตลาดจะปิดแน่นอนคือจะว่าไปเนี่ยมันควรต้องเสริมเพราะว่าการเสียเควินไปในแง่ของคุณภาพปัญหาตัวแทนยากแต่อย่างน้อยได้คนที่เอามาช่วยทำให้ขนาดทีมมันเดินต่อไปได้ยังไงก็ต้องทำและงบประมาณค่าเหนื่อยต่อให้เอามาใหม่ยังไงก็ไม่เท่าเควินที่รับอยู่เป็นหลักล้านอยู่แล้วฉะนั้นมัน save งบไปได้เยอะเราไปต่อกันที่เรื่องของฟุตบอลไทยลีกกับประเด็นผู้ตัดสินนะครับสรุปออกมาเรียบร้อยจริงๆก็ไม่ได้เกินคาดอะไรนะครับกับวิธีการในการคัดเลือกผู้ตัดสินให้ทำหน้าที่ ในศึกไทยลีกก็มีการยกเลิกการจับสลากเรียบร้อยถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแต่เป็นอันรู้กันว่าไม่ควรทำต่อและจริงๆไม่ควรทำตั้งแต่แรกแล้วด้วยเพราะท้ายที่สุดเนี่ยมันทำเพื่อความสบายใจที่อาจจะมีข้ออ้างว่าเฮ้ยเป็นความสบายใจของสโมสรหรืออาจจะเป็นความสบายใจของตัวนายกสมาคมอันนี้บอกตามตรงว่ามันก็มีหลายกระแสสโมสรบางทีมเขาก็อ้างว่าเฮ้ยเขาไม่ได้เห็นด้วยเขาอยากให้จัดผู้ตัดสินเหมือนเดิมตามคุณภาพไม่ใช่ว่าลงทุนหลายร้อยล้านหลายสิบล้านแล้วก็ต้องวัดดวงกับผู้ตัดสินอีกมุมหนึ่งเนี่ยก็ไม่ได้มีการตรวจสอบได้ชัดเจนนะครับว่าการจับสลากคุณได้เอาผู้ตัดสินมารวมกันแบบแฟร์ๆจริงหรือเปล่าหรือมีการจัดแบ่งกลุ่มกันไว้แล้วแล้วมันจับสลากทีเพื่อความสบายใจเรื่องนี้ก็ไม่ได้กล่าวหากันนะครับแต่มันก็เป็นสิ่งที่สโมสรตั้งข้อสังเกตและผมว่าทุกฝ่าย happy ที่ไทยลีกตัดสินใจแบบนี้กับการมาทำเหมือนระบบสากลก็คือดูฟอร์มแล้วก็ประเมินให้คะแนนไปเลยแต่ละสัปดาห์ว่าผู้ตัดสินทำหน้าที่เป็นยังไงคนไหนทำดีก็ควรได้เป่าต่อและควรได้เป่าในเกมที่ใหญ่ด้วยพอยิ่งเขาได้เป่าเกมคุณภาพเนี่ยเขาก็มีโอกาสได้ไปลืมตาอ้าปากทำคะแนนในเวทีนานาชาติผมเคยบอกไปแล้วนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณจับสลากผู้ตัดสินเนี่ยเวลา AFC เขามาตรวจมาประเมินคะแนนของผู้ตัดสินที่อยู่ในข่ายจะขึ้นฟีฟ่าเขาก็คงงงนะครับว่าทำไมถึงถูกจัดแมตช์ไปเป่าเกมที่ความกดดันค่อนข้างน้อยทั้งที่จริงๆเกมบิ๊กแมตช์หรือว่าเกมลุ้นหนีตกชั้นที่มันมีส่วนได้ส่วนเสียควรจะเป็นสิ่งที่ผู้ตัดสินพวกนี้ต้องไปแสดงความสามารถเช่นเดียวกับการจ้างผู้ตัดสินต่างประเทศนะครับจะไม่มีแล้วคือผมบอกเลยนะครับว่าจะไปเห่อเหิมตามโซเชียลเอาจริงมันก็ทำได้แต่คุณจะผู้ตัดสินเกรดดีๆมาผมบอกเลยว่าราคามันก็สูงแล้วที่จ่ายกันไปหลังจบฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้ยินข่าวว่าอ้วกแตกเหมือนกันเพราะกลายเป็นว่าคุณไปเอาผู้ตัดสินมาแต่คุณต้องเป็นลดงบจัดการแข่งขันในส่วนอื่นอันนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องและจะว่าไปถ้าเกิดพูดแบบเป็นกลางเลยนะครับจริงๆก็ไม่ได้เป่าแตกต่างอะไรกับผู้ตัดสินไทยนักหรอกครับมันเป็นเพียงแค่ค่านิยมที่คิดกันไปเองว่าผู้ตัดสินต่างชาติเนี่ยเหนือกว่าผู้ตัดสินไทยคราวนี้พอกลับมาตั้งคำถามกันได้ตั้งสติกันได้เนี่ยคุณจะรู้นะครับว่าที่เขาเหนือกว่าเพราะอะไรเพราะเขามีโอกาสมาเป่าเกมนอกประเทศเพราะเขามีโอกาสได้ถูกผลักดันจากในประเทศในขณะที่บ้านเราแม้ว่าแฟนบอลจะไม่ได้เชื่อใจผู้ตัดสินจากบางคนที่คุณภาพไม่ถึงจริงๆเนี่ยก็ต้องย้อนกลับมาว่าแล้วคุณจัดผู้ตัดสินยังไงล่ะคุณเอาคนที่มีคุณภาพไปเป่าเกมที่มันควรจะเป็นจริงหรือเปล่าหรือคุณเอาคนคุณภาพไม่ถึงไปเป่าพอมันเอาไปทำหน้าที่ตรงนั้นแล้วมันทำไม่ได้เนี่ยภาพลักษณ์มันก็เสียความเชื่อมั่นจากทีมจากแฟนบอลมันก็ไม่มีดังนั้นผมบอกเลยนะครับว่าล้างภาพพวกนี้มันล้างยากมันต้องทำด้วยความจริงใจและรู้ปัญหาและไม่ได้แก้ง่ายภายในปี2ปีแต่ผู้บริหารสมาคมต้องแน่วแน่ก่อนว่าคิดจะแก้ปัญหาแบบจริงๆจังๆบอกว่าบ้านเรามีหลายก๊กหลายเหล่าของผู้ตัดสินคุณก็ตั้งคณะกรรมการพิเศษไปเลยครับเอาผู้สื่อข่าวเข้าไปก็ได้ที่เขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับผู้ตัดสินทุกขั้วจบเกมก็ให้โหวตให้คะแนนกันไปแล้วก็เอาไปประกอบกับแต้มของฝ่ายประเมินหรือฝ่ายพัฒนาผู้ตัดสินจากนั้นก็ประกาศออกมาให้สาธารณะรับทราบไปเลยไม่ต้องไปฟังข้ออ้างภายในที่บอกว่าต้องเป็นความลับอย่างนั้นอย่างนี้ก็เพราะว่ามันทำให้เป็นความลับแบบนี้แหละครับมันถึงเกิดการทุจริตหรือเกิดภาพลักษณ์ที่ไม่ดีกับวงการผู้ตัดสินของเราคืออย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดว่าจัดระดับจากความสามารถของผู้ตัดสินที่มันมีเกรดอยู่แล้วไล่ตั้งแต่ฟีฟ่าเอลิทฟีฟ่าชั้น1ชั้น2เวลามันคุยกันเรื่องของมาตรฐานในการตัดสินเช่นเรื่องของเคสจุดโทษเคสการเข้าสกัดเคสแฮนด์บอล มันก็จะมองภาพออกมาคล้ายๆกันเพราะมันสามารถคุยกันตามข้อตกลงหรือว่าหลักการพิจารณาสากลแล้วเมื่อรุ่นพี่ที่เป็นพวกฟีฟ่า Elite หรือว่าเป็นชั้นสูงเนี่ยได้สร้างบรรทัดฐานเอาไว้เดี๋ยวรุ่นน้องก็ต้องตามแต่ตอนนี้ที่ผ่านมามันกลายเป็นว่าไปสร้างบรรทัดฐานผิดๆเอาไว้แมตช์หนึ่งเป่าอีกอย่างนึงอีกสัปดาห์นึงเหตุการณ์เดียวกันเป่าอีกอย่างนึงเอาเป็นว่ากลับมาเริ่มนับหนึ่งใหม่จะได้พัฒนาผู้ตัดสินแบบจริงๆจังๆเพราะที่ผ่านมาการจับสลากผมย้ำอีกครั้งนะครับว่าเราเสียเวลาไปฟรีๆเพียงเพราะว่าต้องการซื้อความสบายใจเท่านั้นและสุดท้ายความสบายใจก็ไม่มีอยู่จริงนอกจากเรื่องของผู้ตัดสินนะครับก็ฝากด้วยละกันคือการประกาศสิทธิ์ในการไปเล่นฟุตบอลถ้วยสโมสรเอเชียอย่างเป็นทางการคือตามกฎเกณฑ์เนี่ย AFC เขาไม่ได้บังคับหรอกนะครับว่าเราจะให้โควต้าแบบไหนเอาในลีกเป็นที่ตั้งก่อนหรือว่าจะไปเอาในบอลถ้วยแต่ฤดูกาลนี้มันทำให้สิทธิ์ในฤดูกาลหน้าเนี่ยเราจะได้โควต้าใหม่ก็คือ 2+1+1 คือ2ทีมในรอบแบ่งกลุ่มของ ACL Elite แล้วก็1ทีมในการ Play Off ACL Elite ถ้าเกิดว่าตกรอบจะเข้ารอบแบ่งกลุ่มของ ACL 2บวกกับอีก1ทีมที่จะได้เล่น ACL 2 ในรอบแบ่งกลุ่มทันทีดังนั้นโควต้าตรงนี้มันเยอะขึ้นการประชุมของสโมสรเนี่ยหลายทีมต้องการความชัดเจนนะครับว่าจะเคาะกันยังไงเพราะว่าอันดับ1กับ2เนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วว่าถ้าไปเล่น league stage เนี่ยต้องเป็นแชมป์และก็รองแชมป์ของไทยลีกส่วนรอบเพลย์ออฟของ ACL Elite มันก็ควรจะเป็นโควต้าของ FA ครับที่บ้านเราเนี่ยทำกันมาอย่างช้านานแต่ว่าบางประเทศเนี่ยเขาก็อาจจะให้อันดับ1 2 3 ในลีกไปเลยแล้วโควต้า ACL 2เนี่ยเขาก็จะมาให้ฟุตบอลถ้วยแทนแต่ตรงนี้ไม่ได้ก้าวล่วงกันนะครับเอาเป็นว่าสมาคมจะเอายังไงก็แค่ประกาศออกมาให้มันชัดเจนเพราะว่ามันเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือไม่ใช่ว่าพอจบท้ายฤดูกาลปุ๊บเริ่มเห็นความชัดเจนว่าทีมนั้นทีมนี้จะไม่ได้โควต้าก็ไปปรับเปลี่ยนโควต้ากันเพื่อเล่นแร่แปรธาตุแบบนี้มันก็ไม่มืออาชีพ เราปิดท้ายกันต่อนะครับที่เรื่องของยศกรบูรพาหลังจากที่เขาโชว์ฟอร์มแบกเกมรุกของทีมชาติไทย U23 เป็นตัวหลักมาตลอดนะครับทั้งที่อายุยัง 20 ปีอยู่แล้วก็ควรจะมีโอกาสขึ้นไปเป็นกองหน้าทีมชาติไทยในตัวหลักด้วยเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพิ่มเติมในยุคของอิชิในการเป็นอนาคตต่อไปเมื่อวานเนี่ยน้องเองเดินทางกลับถึงไทยนะครับหลังจากเสร็จศึกชิงแชมป์อาเซียนที่เราคว้าอันดับ3แล้วก็มีแผนว่าจะเดินทางไปสิงคโปร์ในวันที่3สิงหาคมเพื่อไปซ้อมกับบรรดานักเตะไทยที่ไปก่อนหน้านี้ทั้งในรายของเศรษฐวุฒิวงศายกนกกองสิมมะปริญญาหนูสงและก็ชลวิทย์คนึงคิดที่เดินทางกันไปตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาก็น่าสนใจนะครับว่าในเคสของมิกเนี่ยผมคิดว่าเขาเป็นกองหน้าตัวความหวังใหม่แล้วก็ผลงานที่ผ่านมาโอกาสลงสนามต่อเนื่องเนี่ยมันไม่ค่อยมีกลายว่าต้องหาเวทีให้น้องเนี่ยได้ลงเพื่อพัฒนาตัวเองตลอดเวลาและชลบุรีให้โควต้าตรงนี้ไม่ได้เลยคิดว่าถ้าเกิดส่งไปเล่นในไทยลีก2ก็อาจจะเป็นพื้นที่เดิมๆที่ยศกรเนี่ยคุ้นชินอยู่แล้วจะให้ไปไทยลีก1ก็ออกลูกเกรงใจกันอีกเพราะว่าประจวบเนี่ยต้องการจะใช้งานปรากฏว่าถ้าเกิดไม่ปล่อยให้ประจวบไปปล่อยให้โคราชหรือว่าระยองที่อยากได้ก็เสียความรู้สึกในแง่ของความสัมพันธ์ไปซะเปล่าฉะนั้นในแง่ความสบายใจไป S League เลยนะครับเป็นการเพิ่มโอกาสลงสนามเพราะว่าทีมพวกกังเนี่ยก็มีนักเตะต่างชาติเป็นพวกนักเตะไทยนี่แหละครับความเข้มข้นอาจจะไม่สูงเหมือนไทยลีก1แต่ทีมชั้นนำของพวกเขาเนี่ยก็เกรดคุณภาพแชมป์เก่า Lion City Sailor ก็ดีกรีรองแชมป์ ACL 2 ซูเปอร์สตาร์ก็มีเยอะรวมถึงรองแชมป์อย่าง Tampines Rover ก็ไม่ธรรมดาคือตอนนี้ตลาดนักเตะของไทยที่เป็นพวกเยาวชนเนี่ยเราจะไปค้าแข้งเจลีกมันยากมากนะครับกับโอกาสไป และได้ลงเล่นผมว่าออกไปต่างประเทศที่มันไม่ได้พูดภาษาไทยพร้อมจ่ายเงินเดือนเราในราคาที่เหมาะสมและคุณภาพในการฝึกซ้อมเนี่ยเราสามารถเบียดเขาได้ก็อาจจะเป็นหนึ่งพื้นที่ที่ทำให้เราเนี่ยได้หลุดออกจาก safe zone เหมือนที่เอเลสดอลลอเนี่ยไปลีกอินโดก็พัฒนาได้นะครับในการอยู่กับบาหลียูไนเต็ดคือชัดเจนว่าเขาแข็งแกร่งกว่าตอนอยู่การท่าเรือจนบุรีรัมย์เนี่ยยอมคว้าตัวกลับมาร่วมทีมทั้งที่จริงๆถ้าเกิดพูดถึงสมัยก่อนเนี่ยเอเลียสแทบจะไม่อยู่ในโผของบุรีรัมย์แน่นอนไหนจะสลังงอด้วยของมาเลเซียตอนนี้นักบอลไทยก็มีนะครับพี่ชายอุทรารายล่าสุดก็คือเควินดิโรมรามโอเคที่พูดถึงก็เนี่ยอาจจะเป็นในมุมที่ต้องการหาความท้าทายใหม่ๆได้ค่าเหนื่อยที่เพิ่มมากขึ้นกว่าอยู่ไทยลีกหรือแม้แต่อาจจะไม่ได้เงินเดือนเยอะเท่าไทยลีกแต่ต้องการจะออกมาหาประสบการณ์ใหม่ๆตรงนี้ผมก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามันมีความสำคัญมากๆการออกไปต่างประเทศแม้ว่าจะพกดีกรีไปมากมายขนาดไหนแต่การต่อสู้ในสนามมันไม่ได้ขู่คู่แข่งได้เหมือนที่อยู่ในบ้านเราเมื่อทุกอย่างมันเท่ากันหมดเนี่ยเราต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าเราเหนือกว่าจริงๆก็หวังว่าจะเป็นโอกาสของมิกยศกรบุรพาเพื่อจะได้ต่อยอดกลับมาอยู่กับทีมใหญ่ทีมใดทีมหนึ่งที่ตอนนี้ก็จ้องเขาตาเป็นมันแล้วพร้อมจ่ายเพียงแต่ว่ายังไม่มีใครสามารถการันตีตัวจริงให้เขาได้เพราะแดนบนตัวรุกเนี่ยมันต่างชาติเต็มปื้ดไปหมดทั้งหมดนี้คือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐนะครับฝากติดตามกันด้วย YouTube Facebook และก็ TikTok เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ